ช้อะไรอ่ะ อ่า by part ใช่ไหมอ่ามันโน้ตนิดนึงนะ integrate by part เป็นไหม มันต้อง integrate by part อยู่แล้วแหละ ถ้าเกิดฟังก์ชัน t ไม่ใช่ค่าคงที่นะคะ มาคูณกับ expo ยังไงคุณก็หนีไม่พ้น integrate by part integrate e กำลังลบ st คูณกับ t dt by part ก็คืออะไรคะ integrate u dv เท่ากับ uv ลบ integrate v du ได้อะไรออกมา ก็ต้องเลือกก่อนว่าให้อะไรเป็น u อ่า ให้ u เท่ากับอะไรดี แล้วแต่ ให้เป็นอะไร ให้เป็น อ่าบางคนบอกให้เป็น e กำลังลบ อ่า ให้เป็น t พูดผิด แล้วก็ dv ก็คือ e กำลังลบ st dt นะคะนั้นตามสูตรก็ต้องเอา u ไปหา du เอา dv ไปหา v แล้วค่อยแทนค่าใช่ไหม เพราะฉะนั้นครูหา du du ก็คือ dt v ก็คือ integrate e กำลังลบ st dt ก็คือลบหนึ่งส่วน s e กำลังลบ st เพราะฉะนั้น integrate ก้อนนี้ของเรา อ่า เราก็จับมาแทนค่าเลย integrate e กำลังลบ st t dt ก็จะได้เป็น u u ก็คือ t v ลบหนึ่งส่วน s e กำลังลบ st ลบ integrate v ลบหนึ่งส่วน s e กำลังลบ st du ก็คือ dt นะคะ ครูก็ได้อะไรออกมา ลบหนึ่งส่วน s t e กำลังลบ st ลบเจอลบกลายเป็นอะไรคะ บวก ตัวแปรที่เกี่ยวข้องกับการ integrate คือตัวแปร t เพราะฉะนั้นลบหนึ่งส่วน s ดึงออกนอก integrate ได้กลายเป็นบวกหนึ่งส่วน s แล้วก็เหลือ integrate e กำลังลบ st ซึ่งก็ integrate ได้ก้อนนี้อยู่แล้ว ถูกไหมคะ อ่า ครูก็จะได้มาเป็นลบหนึ่งส่วน s e กำลังลบ st ผลลัพธ์ก็คือลบหนึ่งส่วน s อ่า integrate หลุดแล้วเนาะ อย่าลืมบวกสี่นะคะ t e กำลังลบ st ลบหนึ่งส่วน s กำลังสอง e กำลังลบ st บวก c นั่นเอง เอาไปแทนค่าใน integrate ของเราเมื่อกี้นะคะ ที่เราค้างไว้ ก็คือตรงนี้ อ่า integrate ตัวนี้นะคะ อย่าลืมค่ะว่าตรงนี้เป็น improper integral เพราะฉะนั้นครูก็ต้องแปลงให้มันเป็น limit b ลู่เข้าสู่อนันต์ก่อน สุดท้ายเราก็จะได้ อะไรออกมา ลิมิต b ลู่เข้าสู่อนันต์ เอาสิ่งที่เรา integrate ได้เมื่อกี้อะค่ะ มาแทน ก็คือนี้ ลบหนึ่งส่วน st อะไรอีก e กำลังลบ st ลบกับหนึ่งส่วน s กำลังสอง e กำลังลบ st แล้วแทน t เท่ากับศูนย์ถึง b ลงไป โอเคไหมอ่ะเพราะฉะนั้นครูก็แทน b ลงไปก่อน ลบหนึ่งส่วน s แทน t ด้วย b e กำลังลบ sb ลบหนึ่งส่วน s กำลังสอง e กำลังลบ sb แล้วก็แทน t ด้วยศูนย์แทน t ด้วยศูนย์ก้อนนี้เป็นศูนย์ไปแล้วถูกไหมนี่ไง t เป็นศูนย์นะคะ แล้วก็บวกกับหนึ่งส่วน s กำลังสอง e กำลังลบ s คูณกับศูนย์เหลือแค่นี้ ซึ่งตัวนี้มันเป็นหนึ่งอยู่แล้วนะคะ คราวนี้สิ่งที่เราจะต้อง take limit ก็คือจะมีก้อนนี้กับก้อนนี้ เพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับตัวแปร b ก้อนหลังไม่เกี่ยวละอ่ะเราก็ take limit เข้าไปทีละก้อน ก็จะได้เป็นลิมิต b ลู่เข้าสู่อนันต์ลบหนึ่งส่วน s b e กำลังลบ sb ลบลิมิต b ลู่เข้าสู่อนันต์หนึ่งส่วน s กำลังสอง e กำลังลบ sb แล้วก็บวกหนึ่งส่วน s กำลังสองมาพิจารณาลิมิตกันนะคะลิมิตก้อนแรกนะคะ เมื่อเราแทน b ลู่เข้าสู่อนันต์ลงไป ไอ้ b ตัวเนี้ยก็เป็น infinity โอเคไหม แล้วก็ e กำลังลบ sb ตัวเนี้ยค่ะ ถ้า s มันมากกว่าศูนย์ s เป็นศูนย์ไม่ได้อยู่แล้ว มันมีตัวส่วนอยู่ใช่ไหมคะ ถ้า s มันน้อยกว่าศูนย์มันจะ diverge แต่ถ้าเกิด s มันมากกว่าศูนย์ก้อน e กำลังลบ sb เมื่อ b มีค่ามากๆ มันจะมีค่าเป็นศูนย์ infinity คูณศูนย์หาลิมิตตัวเนี้ย มันต้องใช้อะไร กฎของโลปิตาล ถูกไหม กฎของโลปิตาลนะคะ มันเป็นลิมิตในรูปแบบที่กำหนดไม่ได้ เราจะไม่ไปลงรายละเอียดนะคะ ทุกคนผ่านแคลคูลัสสองมาแล้ว รู้จักโลปิตาลว่าคืออะไรนะคะ ส่วนก้อนนี้ก็เหมือนกัน ลิมิตก้อนนี้ เมื่อ s มากกว่าศูนย์ อ่า s มากกว่าศูนย์นะคะ e กำลังลบ sb เมื่อ b มีค่ามากๆ มันก็จะมีค่าเป็นอะไร เป็นศูนย์ถูกไหม อันนี้มันเหมือนในตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ การพิจารณาพวกนี้ลองย้อนกลับไปดูนะคะ เราจะรู้ว่าครูกำลังพูดถึงอะไรในในส่วนนี้นะ s มากกว่าศูนย์ b มากๆ เพราะฉะนั้นลิมิตเมื่อเทคเข้าไปมันจะมีค่าเป็นศูนย์ แปลว่าสิ่งที่เราได้ตอนนี้ก้อนที่สองเป็นศูนย์เรียบร้อย ตัวนี้ให้เราย้อนกลับไปดูโลปิตาลนะคะ มันจะได้ค่าของลิมิตเป็นศูนย์เหมือนกัน ลองไปใช้โลปิตาลดูนะคะ ไม่ลงรายละเอียดเนาะ ผ่านมาแล้วนะคะ แล้วก็บวกกับหนึ่งส่วน s กำลังสองก้อนหลังที่มีค่าอยู่ s ของเราต้องมากกว่าศูนย์ด้วยนะคะ ไม่งั้นก้อนนี้ไม่เป็นศูนย์ ก้อนนี้ก็ไม่เป็นศูนย์ด้วยนะคะ เงื่อนไขต้องมาด้วย ดังนั้นเราก็จะไปสรุปแล้วค่ะว่า Laplace transform ของ ft ของเรา ซึ่งเมื่อกี้เราแยกออกมาเป็นสองก้อน ก็คือก้อนนี้บวกกับก้อนนี้ใช่ไหมอ่า ก้อนแรกเราได้เป็นลบหนึ่งส่วน s e กำลังลบ สอง s ลบหนึ่งส่วน s e กำลังลบ สอง s แล้วก็บวกกับหนึ่งส่วน s ด้วยใช่ไหมคะ ก็คือตัวนี้ก้อนแรก ก้อนที่สองเราหาลิมิตแล้วได้เป็นหนึ่งส่วน s กำลังสองนะคะ ซึ่ง s จะต้องมากกว่าศูนย์ อันนี้เป็นคำตอบของข้อนี้เรียบร้อยแล้ว โดยที่เราสังเกตนะคะ เรา Laplace transform ของฟังก์ชัน t เราหลุดเฉพาะฟังก์ชัน s มา ตัวนี้เป็นการหา Laplace transform โดยใช้นิยามนะคะ ของฟังก์ชันที่มีความต่อเนื่องเป็นช่วง เดี๋ยวเราจะไปสรุป Laplace transform เป็นสูตรกันนะคะ ในหน้าถัดไป
ตารางที่หนึ่งนะคะ เป็นตารางการแปลงลาปาสนะคะ เราจะใช้ตารางนี้มาช่วยในการแปลงลาปาสให้ง่ายขึ้นโดยที่เราไม่ต้องไปใช้นิยามนะคะ ถ้าเกิดตรงตามสูตรที่อยู่ในตารางนี้ ในแต่ละข้อนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็นสองคอลัมน์ โดยคอลัมน์ทางซ้ายมือนะคะ จะเป็นค่าของ เอฟ ที ตัวนี้นะคะ ค่าของ เอฟ ที หรือ inverse Laplace transform เดี๋ยวตรงนี้ครูจะพูดอีกทีหนึ่งนะคะ คือถ้าเราแปลง Laplace transform ของหนึ่ง เราจะได้คอลัมน์ทางขวามือ ขวามือนี่ก็คือเป็น Laplace transform ของ เอฟ ที ซึ่งก็คือ เอฟ เอส ถูกไหมคะ เราได้พิสูจน์มาแล้ว Laplace transform ของหนึ่ง เท่ากับหนึ่งส่วน s ตอนนี้เรามองมองไปแบบนี้นะคะ Laplace transform ของ e กำลัง at ได้หนึ่งส่วน s ลบ a มันจะมีเงื่อนไขอยู่ใช่ไหม s มากกว่าศูนย์อ่า s มากกว่า a ในที่นี้ในตารางนี้ละไว้นะคะ ตรงนี้ Laplace transform ของ t กำลัง n n เป็นจำนวนเต็มตั้งแต่หนึ่งไปใช่ไหมสอง สาม สี่ หรือเป็นจำนวนเต็มบวกนะคะ Laplace transform ของ t กำลัง n ได้ n factorial หารด้วย s กำลัง n บวกหนึ่ง Laplace transform ของ t กำลัง p นะคะ โดยที่ p มากกว่าลบหนึ่งตรงเนี้ย p จะเป็นจำนวนจริงใดๆนะคะ ที่มากกว่าลบหนึ่งไป จะมีค่าเท่ากับ gamma function อันนี้เป็น special function หรือฟังก์ชันพิเศษ เรียกว่าเป็น gamma function gamma x ก็คือเป็น gamma function นะคะ Laplace transform ของ square root t จะได้ square root pi หารด้วย s อ่า สอง s กำลังสามส่วนสองนะคะ Laplace transform ของ t กำลัง n ลบหนึ่งส่วนสองนะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับก้อนนี้ Laplace transform ของ sin at นะ ก็จะมีค่าเท่ากับ a หารด้วย s กำลังสองบวก a กำลังสองเห็นไหมคะ ตัวแปรที่สำคัญคือตัวแปร a นะ transform ออกมาได้ s อยู่แล้ว ถ้า Laplace transform ของ cos at นะ ก็จะคล้ายๆกันเลย แต่ว่าเปลี่ยนแค่ตัวเศษนะคะ เป็น s ใช่ไหม ตัวส่วนเหมือนกันเลยนะคะ แล้วก็ยังมีฟังก์ชันต่างๆ t sin at t cos at sin at บวก b นะคะ cos at บวก b hyperbolic sin hyperbolic cosine นะมี expo คูณกับ sin expo คูณกับ cos exponential คูณกับ hyperbolic sin กับ cos hyperbolic ตัวนี้นะคะ t กำลัง n คูณกับ e กำลัง at นะคะ รู้อยู่แล้วว่าแปลงได้อะไรก็แค่เอาไปแทนค่าใช่ไหมคะ Laplace transform ของฟังก์ชันนะคะ ct ก็จะได้เนี่ยเห็นไหมตัวนี้ f เล็กไปเป็น f ใหญ่นะคะ ข้างในเป็นฟังก์ชัน ct เวลาแปลงออกมาจาก ct ตรงนี้จะกลายเป็น หนึ่ง ส่วน c s ส่วน c นะคะข้อที่ ยี่สิบเอ็ด กับข้อที่ ยี่สิบสาม เดี๋ยวมันจะมีหัวข้อนะคะ ตัวนี้เรียกว่าเป็น unit step function ฟังก์ชันขั้นบันไดหนึ่งหน่วยนะคะ เดี๋ยวเราจะเรียนในหัวข้อหัวข้อหนึ่งเลยนะคะ ในสูตร ยี่สิบเอ็ด กับ ยี่สิบสาม ยี่สิบสอง นะคะ ตัวนี้เป็น delta function อ่า แล้วก็ยังมี t กำลัง n นะคะ คูณกับ ft ก็จะแปลงได้ก้อนนี้นะ แล้วก็ integrate นะคะ ft ลบ tau g tau ก็จะได้ก้อนนี้ อันนี้เป็น convolution เดี๋ยวเราจะเจอในหัวข้อหัวข้อหนึ่ง convolution integral สำหรับหัวข้อที่ ยี่สิบห้า มี Laplace transform ของอนุพันธ์อันดับที่ หนึ่ง อนุพันธ์อันดับที่ สอง แล้วก็อนุพันธ์อันดับที่ n อันเนี้ยจะเป็นหัวข้อสุดท้ายเลยนะคะสำหรับการแปลงเพื่อที่จะเอาไปช่วยในการหาผลเฉลยของสมการ โอ ดี อี เพราะฉะนั้นตอนนี้สิ่งที่เราจะต้องรู้ในตารางนี้ก็คือว่าถ้าเราแปลงนะคะให้ ft มา อยากหา เอฟ เอส ก็คือ Laplace transform ของ ft ให้มองจากไหน คอลัมน์ซ้ายไปคอลัมน์ขวา ซ้ายไปขวา อันนี้คือแปลงไป เดี๋ยวมันจะมีแปลงกลับ เพราะว่าเรามีฟังก์ชัน ft นะคะ เราแปลงไปเราจะได้ fs นี่คือเราแปลงลาปลาซแล้วจาก fs ตรงนี้ค่ะ เราจะแปลงกลับมา ft ได้ ก็คือเรามองจากขวาไปซ้าย เดี๋ยวมันจะมีอยู่ในหัวข้อหนึ่งนะคะ ตัวนี้เรียกว่าเป็น inverse Laplace transform inverse ของ fs มันจะกลับได้เป็น ft นั่นเอง อันนี้คือ Laplace transform ของ ft มันจะได้ fs หน้าที่ของเราคือเวลาให้โจทย์ไปหรือให้ฟังก์ชันไปอะค่ะ เราต้องพยายามที่จะดูว่าเราจะใช้สูตรไหน มันอาจจะไม่ได้ตรงไปตามสูตรนั้นตรงๆนะคะ อาจจะต้องมีการแปลงเพื่อให้เข้ากับสูตร ตรงนี้มันก็คือต้องใช้เขาเรียกว่ากึ๋นในการมองนะคะ มันก็จะสนุกมากเลยถ้าเกิดเราสามารถมองมันจะมีการคูณเข้า ลบออกนะคะ หาร ทิ้งหารเข้าอย่างเงี้ยนะคะทำให้เราจัดรูปฟังก์ชันเพื่อจะใช้สูตรในตารางที่หนึ่งได้ จริงๆสูตรการแปลงลาปลาซนะคะมันมีมากมายมากกว่านี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็อันนี้ก็คือเป็นส่วนหนึ่งที่เราหยิบยกมาให้ให้เรียนนะคะ เพื่อที่จะได้คอนเซปต์ของการแปลงลาปลาซเดี๋ยวเราไปดูโจทย์กัน เดี๋ยวเรามาดู fact ตัวนี้ก่อนนะคะ fact ก็คือความจริงที่ควรรู้นะคะ เราให้ฟังก์ชัน ft กับฟังก์ชัน gt มา ถ้ามีค่าคงที่คูณอยู่กับฟังก์ชัน ft บวกกับค่าคงที่คูณอยู่กับฟังก์ชัน gt นะคะ แล้วเราก็ take Laplace transform เข้าไป สิ่งที่เราได้ตัวนี้เราก็สามารถที่จะเขียนให้อยู่ในรูปของ ซี หนึ่ง Laplace transform ของ ft บวกกับ ซี สอง Laplace transform ของ gt เพราะว่าตัวนี้เราสามารถดึงค่าคงที่ออกนอกการแปลงลาปลาซได้นะคะ การแปลงลาปลาซก็คืออินทิเกรตเหมือนเวลาเราอินทิเกรตเราก็สามารถดึงค่าคงที่ออกนอกการอินทิเกรตได้นั่นเอง โอเค เดี๋ยวเราไปดูในตัวอย่างที่ ห้าจุดสี่ กันนะคะ